สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็สคริปต์นี้เป็นสคริปต์อีกหนึ่งสคริปต์วิดีโอในการรีวิวปืนนะครับ ตัวนี้เป็น HX นะครับ2002 เรารีวิวไปแล้วสำหรับ HX 2001 นะครับ วันนี้เป็นคิวของ 002 บ้างนะครับ ตัว 2002 เนี่ย เดี๋ยวแกะกล่องนะครับ เปิดกล่องมาปั๊บนี่ครับ เราจะเจอกับคู่มือนะครับแคตตาล็อกของเขานะครับ AW ไต้หวัน made in ไต้หวันนะครับนำเข้าจากไต้หวันนะครับ ค่ายเดียวกับ WE นั่นเองนะครับ1 magazine นะครับ ปาก magazine AW จะเป็นยางปากแม็กสีแดงนะครับ magazine ใช้ของ WE Hi-Capa ได้นะครับ ตัวนี้ต่อมานะครับ ในกล่องเราก็จะพบกับตัวปืนนะครับ ตัวปืนนะครับ จากโรงงานมาเขาก็จะแพ็คซีลมาอย่างดี นี่ครับ สีสันสวยงามสดใสนะครับ AW นะครับจะประกอบด้วยโทนดำทองแดงนะครับ ตัวนี้ดำสีทองแล้วก็สีแดงนะครับ ในตัวปืนก็จะมีในกล่องนะครับ ก็จะมีรางสำหรับติด dot นะครับ เขาเรียกว่ารางติดศูนย์หลัง ติด dot บนศูนย์หลังนะครับ เอาตัวนี้ออกแล้วใส่ dot บนศูนย์หลัง ที่ผม test นะครับพูดตรงๆ dot IMR ใส่ไม่ได้นะครับ dot IMR ผมลองกันแล้วนะครับ ใส่ได้ dot นกฮูกนะครับ dot นกฮูกแล้วอาจจะติดรางเข้าไปแล้วใส่พวก dot ซีมอเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือในกล่องจากโรงงานมาได้แค่นี้นะครับ สาระสำคัญของเราวันนี้ก็จะอยู่ที่ตัวปืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความยาวลำกล้องนะครับของสไลด์นะครับทั้งหมดนะครับ มันจะยาวอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวความสูงนะครับ ก็จะยาวอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับลำกล้องนะครับลำกล้อง ตัวนี้คือลำกล้องนะครับ เรือน hop ท่ออยู่นี้นะครับลำกล้องอยู่ที่ 5 นิ้วเห็นไหมครับลำกล้องตัวปืนจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ โอเคนี่ความยาวนะครับ น้ำหนักตัวปืน รวม magazine แล้วนะ1 กิโลกับอีก 1 ขีดนะครับ มีน้ำหนักค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ใต้ลำกล้องมีรางติดอุปกรณ์เสริมนะครับก๊อกเอ็ดวิวก็จะมีครับมองง่ายๆครับ มีรางติดอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าศูนย์หลังตัวนี้นะครับ เป็น fiber optic นะครับศูนย์หน้าอันนี้ศูนย์หลังนะครับ คู่นะครับศูนย์หน้านะครับนี่ฮะโอเคนะลำกล้อง สไลด์เจาะ port นะครับลำกล้องก็จะเจาะ port มานะครับ อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะมองเห็น guide rod สปริงนะครับ guide rod สปริงก็เป็นสีทองนะครับท่อในเป็นสีดำนะครับท่อในเป็นสีดำเห็นไหมฮะท่อในก็จะเป็นสีดำนะครับ ไม่เป็นสีทองเหลืองนะโอเค ตัวนี้ก็จะมีหลังอ่อนนะครับ นกขึ้นคันล้างแล้วนกทำงานใช่ไหมครับ ถ้าเรากดไก เราไม่กดหลังอ่อนตัวนี้ เป็นระบบเดียวกับ 1911 นะครับพวกนี้มันจะไม่ทำงานนะครับ ไกนี่ผมบอกเลยว่าให้ความรู้สึกว่า จะยิงไวขึ้นนะครับ เพราะเป็นไกตรงนะครับ ไม่มีคำว่าโค้งนะครับ จะเป็นไกตรงนะครับ เอาง่ายๆว่าขึ้นนกแตะแล้วลั่นเลยนะครับ ไกนิ่มมากนะครับตัวนี้ เวลานกทำงานขึ้นสไลด์นะครับ ขึ้นสไลด์แล้วนะครับ สมมุติมีลูกนะ นกทำงานลักษณะนี้เราจะขึ้น safe ได้ นะครับ safe จะอยู่ตรงนี้นะครับ safe ไกไกจะยิงไม่ได้เลยนะครับ มีสำหรับคนถนัดซ้ายและขวานะครับ อันนี้คนถนัดขวาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าถนัดซ้ายก็จับมือซ้ายนะครับ ก็จะขึ้น safe ได้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังถ้าดึงนกมาแล้ว เราก็จะเห็นตัวเข็มแทงชนวนหลอกนะครับ เหมือนปืนจริงเลยนะครับ ตัวนี้เล่นได้นะครับ กดเล่นได้นะครับ โอเคนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นปืนที่มีหน้าตาสรีระที่สวยงามนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความแม่นยำความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ แรงสะใจแม่นแน่นอน เพราะลำกล้องยาวบอแม็กก็เป็นอลูมิเนียมมาสวยๆอะไรอย่างนี้อ่ะไปเดี๋ยวเรามาวัดความแรงกันนะครับ AW เขาทำลายโลโก้ทำพวกไกลหลังพึ่งรูจับอย่างนี้มาค่อนข้างกันลื่นมาดีมากนะครับ สไลด์เลย น้ำหนักแน่นนะครับ วันนี้เราใช้แก๊สเป็นแก๊สของ M-Top นะครับ แก๊ส test ลูกกระสุน Golden Ball และซิลิโคน speed load นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมความแรง เติมแก๊สนะครับที่แม็ก แล้วก็ ก่อนเราจะไปยิงกันผมขออนุญาตนะครับ เนื่องจากเป็นปืนใหม่ขออนุญาตฉีดซิลิโคนนะครับหล่อลื่นก่อนนะครับ ซิลิโคนตัวนี้บำรุงรักษานะครับกันรอยนะครับกันสนิมกันความชื้นนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เป็นน้ำยาบำรุงรักษานะครับ รักษาหน้าสัมผัส รักษายางนะครับ รักษาลูกสูบ รักษาอุปกรณ์ที่เป็นพวกโลหะเหล็กพลาสติกยางฉีดได้หมดเลยนะครับ แม้แต่ปืนจริงยังฉีดได้เลยนะครับตัวนี้ กระป๋องก็ไม่แพงครับ250 บาทนะครับตัวนี้ นะโอเคใส่ซิลิโคนแล้วนะครับ ตรงแม็กนี่ถ้าใส่ก็จะใส่ตรงปากแม็กตัวนี้นะครับ จะดีมากนะครับ เพราะยางปากแม็กต้องการการรักษาเหมือนกันนะครับ ก็ กระป๋องหนึ่งใช้กันเป็นปีเลยนะครับซิลิโคนตัวนี้นะฮะตอนนี้มีแก๊สมีซิลิโคน มีลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมแก๊สนะครับ วิธีการเติมก็ ตรงๆ ต้องคว่ำหัวลงอย่างนี้นะครับ เอาแมกกาซีนมาเติมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เข้าแต่ลมนะครับแรงดันไม่เข้า วิธีการเล่นปืนแก๊สก็ต้องคว่ำกระป๋องเขย่าเขย่าเช็คนิดนึงนะมีแก๊สไหมน้ำหนักมีกดลงมานะครับ ประมาณสัก10 วินาที เรายกออกทำอย่างนี้แม็กไฮคาปามันใหญ่นะครับตัวนี้ เราเติมอย่างนี้อยู่ สัก 7-8 ครั้งได้นะครับ แต่เล่นไปสักพักปืนมันจะสอนเราเองนะครับ คือเวลาเราเติมเราจะรู้สึกว่าแก๊สจากกระป๋องมันวิ่งถ่ายเข้าในตัวแมกกาซีน นะครับ เราจะได้ยินเสียงมันเข้าไปนะถ้าเสียงมันเงียบแสดงว่าในกระป๋องกับในแมกกาซีนเนี่ยแรงดันมันเท่ากันแล้วนะครับ อันนี้ผม test นะครับ ผมจะ ใส่แก๊สไว้สักไม่เยอะนะครับ แต่ก็เกือบเต็มนะ ต่อมานะครับเราโหลดลูกกระสุน สำหรับคนที่มีเล็บนะครับ ก็ดึงออกมาแล้วใส่ตรงนี้นะครับ หรือบางคนไม่อยากดึงไปแล้วมันเจ็บมือก็อาจจะดึงนิดนึงแล้วก็ยัดจากตรงปากเข้ามาได้ แต่ว่าระวังปากแตกนะครับ ถ้าจะไวที่สุดผมแนะนำเป็นเอา speed load ไปด้วยนะครับ speed loader ตัวนี้ งานดีมากไม่แพงนะครับ ตัว150 บาท เราก็เอาตัวลูกกระสุนมาใส่โอ้ เกือบไปแล้ว แล้วลูกกระสุนมาใส่จากตัวนี้นะ speed load นี่ครับ ใส่มาที่ speed load นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ทำการ นี่ครับ มันจะย่นเวลาการใส่ลูกดึงมาแล้วก็กดเลย เป็นไงครับแป๊บเดียวเต็มแล้วนะครับ มีแก๊สมีลูกนะครับ1แมกกาซีนบรรจุ 24 นัดนะครับ มีแก๊สมีลูกนะครับสีซิลิโคนแล้วขึ้นคันล้างหนึ่งที เราไปวัดความแรงกันเลยนะครับ สั่น มือสั่น 363 ครับความแรง 360 กว่าไม่ธรรมดาครับแรงมาก 364 นะครับ แกะกล่องแรง 360 ลูกสูบแดงนะครับตัวนี้ ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็น fiber optic นี้ขอบอกเลยว่าแรงมากนะครับ แม่นด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ สไลด์เขาวิ่งได้คือถีบได้รู้สึกว่าถีบแล้วหนักแน่น สไลด์เบาครับลำกล้องเขาเจาะมาสไลด์ก็เลยวิ่งได้อิสระนะครับ หมดสไลด์ค้าง ถ้าเพื่อนๆเอาไปยิงแล้วนะครับ รู้สึกว่า ลูกมันยิงไปแล้วมันเหิน หรือว่ามันมุดลงนะครับ ให้เพื่อนๆปรับตรงนี้นะครับ ผมจะบอกในคลิปไว้เลย เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นคือลูกมันปรับ hop ยังไงนะครับเขาเรียกว่า hop up ปรับได้ เวลา สไลด์หมดมันจะค้างตรงนี้ใช่ไหมครับ เหมือนที่เรายิงยิงยิงแล้วก็สไลด์หมด ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างเห็นไหมฮะสไลด์ค้างปุ๊บ ให้จำตำแหน่ง ตรงด้านหลัง ตัวคันค้างสไลด์ไว้ครับ จะมีเป็น marking ก็คือเป็นร่องเล็ก ๆ อย่างนี้ ให้เรา ครับทำการดึงมาแล้ว จับให้ตรงนะครับ คันแขวนสไลด์ตรงกับรูนี้นะครับ เราจะเห็นเดือยข้างในนะครับพอมันตรงปุ๊บเรากดตรงนี้นะครับ สีทองนี้นะ แคปเห็นไหมครับ ตัวนี้จะยกออกแล้วก็ ดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยสไลด์จับออกมา ครับ ข้างในไฮโซมากนะครับ ลูกสูบแดงนะครับ guide rod มีตัวรองด้วยนะครับ ตัวยางรองกันกระแทกนะครับ ถึงว่ามันทำไมถึงยิงนิ่มนะครับตัวนี้อ่ะสาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ตัวเฟืองตัวนี้ ถ้าเรามันจะมีหัวสอน ถ้าเราหมุนหมุนมาทางลูกสูบใช่ไหมครับ หมุนด้านหลังนี้มันจะเหิน ถ้าเราดันไปด้านหน้า มันยิงมันจะมุด เราสามารถปรับเอาที่เราชอบเลยครับ ว่าเรายิงประมาณกี่เมตร ยิงตำแหน่งไหนนะครับจากโรงงานเขาจะให้มากึ่งกลางนะครับ นี่เป็นขากด hop นะครับ เวลาประกอบเพื่อนๆก็สไลด์เข้ามานะครับ เอาตรงนี้ตรงรูนะครับ ตรงกันปุ๊บอะไรอย่างนี้ฮะ สไลด์กลับเข้ามาจำได้ไหมครับ เอาออกจากตำแหน่งไหนก็เอาใส่ตำแหน่งนั้น คือพอตรงปุ๊บกดเลยนะครับนี่ครับแก๊ปล็อกปุ๊บนะถือว่าจบไปอีกหนึ่งสคริปต์แล้วนะครับสำหรับ AW นะครับ AW HX2002 นะครับ สีดำทองนะออกโทนแดงๆนะครับสำหรับสคริปต์หน้านะครับ เดี๋ยวนี่ฮะ made in ไต้หวันสำหรับสคริปต์หน้าช่างยนต์มีคลิปวิดีโอตัวไหนมานำเสนอนะครับ มีปืนบีบีกันตัวไหนมานำเสนอเพื่อนๆ ให้เพื่อนชมก็แบบไม่ตัดต่อแบบหมดเม็ดอย่างนี้เลยนะครับ เอาแบบชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆชมกันแบบขำขันต่อไปนะวันนี้ช่างยนต์บีกันลำปางและร้าน M4 บีกันลำปางขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ